สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหาแต่แนว channel วันนี้เราจะมาแนะนำลานกางเต็นท์ขับรถแค่หนึ่งชั่วโมงจากกรุงเทพ ใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครับที่นี่คือ Disney Camp อยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ก็จะมาแนะนำเริ่มเลยนะลานกางเต็นท์ทั้งหมดสิบเก้าลานนะครับไม่รวมลานใหม่ข้างหลังที่แมคโครจอดอยู่กำลังก่อสร้างอยู่
โอเค เริ่ม
เอาเรามาเริ่มจุดตรงนี้ก่อนเลยเป็นจุดแรกด้านหลังผมนี่เป็น ดี สิบสาม
อ๋อ คือเขามีป้ายบอกที่ตรงตรงอิฐบอกใช่ไหมอ่าฮะ
อ่าตรงอิฐ หรือว่าถ้าทักมาในเพจเขาก็จะบอกเลยว่าตรงนี้ดีเท่าไหร่ดีเท่าไหร่
อือฮึ
ต่อไปสิบสี่ สิบสี่อยู่ด้านนี้
สิบสาม สิบสี่
แล้วก็สิบห้า
สิบห้าจะอยู่เวิ้งตรงนั้นนะคะเนี่ยนะคะ
อ่าสุดเลยตรงนี้
ตรงนู้น
ถ้าถ้ามาตรงนี้มาก็แนะนำนะตรงนี้ก็ร่มนะ
อืม
ตรงนี้มีต้นไม้มีร่มพอดี
อืม
สิบสามสิบสี่สิบห้านี่คือตรงนี้เลย
อ่าฮะ
ข้างหน้าเป็นบ่อตกปลา
อ๋อแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบ่อตกปลาเนี่ย คนละที่
คนละที่กับลานกางเต็นท์ตกตกไม่ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเขาต้องเสียเงินตก
กับลานกางเต็นท์นะคะ ใช่ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นที่ตกปลา แต่คนละที่กันนะ
อ่าแล้วก็จะมาบอกเลย ร้านค้าที่นี่ไม่มีนะครับนี่ร้านค้าจะอยู่ด้านหลังผมนู่น
ก็คือก่อนทางเข้าอะค่ะก็คือซื้อของกันมาจากร้านค้านะคะด้านหลัง
อ่า ร้านขายของชำมีน้ำคงน้ำแข็งขายมี
อือฮึ
เอ่อน้ำ สุรงสุราอะไรมีขายหมดอ่ะต่อไป
แต่ว่าเราอะอยากแนะนำตรง ดี สิบสาม เนาะ เพราะว่าแบบว่าเห็นมุมกว้างแล้วแบบไม่มีใครมาเบียดเลยตรงที่ปลาอยู่ก็คือนี่คือ ดี สิบสาม นะคะ
อ่า
ไปต่อมานะคะ พี่โน่มาเลย
ไล่มาเลยอันนี้ก็สิบสอง
อ่ะฮะ
จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะมีโซ่จะมีโซ่กั้นไว้อยู่กั้นกั้นกั้นพื้นที่
มาเนี่ย อ่ะฮะ กันไว้ ตรงนี้ก็คือ ดี สิบสอง นะคะ
ใช่อันนี้พื้นที่ดี
เขาจะมีกันไว้เนาะ
อันเนี้ยวิวสวยจริงนะแต่ว่าตอนเช้าอ่ะก็คือแดดลงเต็มๆเลย
อ่ะ อืม
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยก็อย่างสภาพที่เห็นตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่ง
ใช่ปะ
เนี่ยปลั๊กไฟก็จะอยู่ประมาณนี้ รอบๆนี่
นี
มอง่ไม่เห็น ปลั๊กไฟ
ตรงนี้นะคะ
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ดี สิบเอ็ด สิบหนึ่ง
พื้นที่ลานกลางก็ค่อนข้างกว้างนะคะ
เขาเรียกว่าเป็นร้านแบบ
ตรงนี้
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็สำหรับคนที่ไม่อยากขับรถไกลก็แนะนำเลยที่นี่อ้าวต่อไป
อ่ะฮะ อ่า ไป
อันนี้ก็น่าจะเป็น ดี สิบ
อ่า ดีสิบ ตรงนี้ดีอะไร
อันนี้ ดี สิบครับ
เขาจะมีโซ่กั้นไว้นะคะ อย่างที่เห็นเลย สิบ ไป
แล้วก็
ขึ้นมานี่เร็วจีโน่มานี่เร็ว รถเขาจะสตาร์ทจีโน่ขึ้นไปข้างบน อ่ะไปเออเดินตามมา
อันนี้ดีสิบตามป้ายแล้วก็มาดีเก้า
อ๋อไล่ถัดมานะคะ
ได้
อันนี้ก็คือ D
เก้า
D เก้า D เก้านี่ค่อนข้างกว้างนะคะ ไปมาเร็ว
แปด
โอ้แปดก็สวยนะทุกคนนี่คือคือแปดนะคะวนตรงนี้คือแปด
แปดแล้วก็เจ็ดแปดกับเจ็ดนี้ติดกัน
ไหน
โอ้นี่ มาดูมาดูใกล้ๆ
อ่ะไป
จะเห็นเป็นวิวเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรพอมันตกเล็กน้อยเนี่ยโซ่มัน อันนี้ไว้อยู่
อ่าฮะ อ๋อ น้ำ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  น้ำน้ำแฉะ อ่ะนี่ก็คือ เจ็ด นะคะนี่เจ็ด
เกียรติจะได้ร่มไม้ตรงนี้
อืมไหนเจ็ด
หน่อยหนึ่งแล้วก็จะติดกับจุดล้างจานพอดี
อ๋ออ่ะงั้นเดี๋ยวขอให้ปลายไล่ใหม่นิดนึงนะเดี๋ยวแก้วจะถ่ายมุมกว้างนะคะ
เริ่มเลยนะ
ค่ะ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดนะคะ
เก้า
อันนี้คือเก้านะ
แล้วก็ สิบ
แล้วก็ถัดไปเลย
ระวังน้ำนะ
สิบ
สิบ
จีโน่ข้ามเร็ว ชึบ
แล้วก็สิบเอ็ด เนี่ยไล่ไปเลย
สิบเอ็ดถึงสิบห้ากันเลยนะคะ
สุดเลยสิบห้าคือข้างล่างข้างล่างก็คือ เจ็ดถึงสิบห้าคือด้านล่าง
ก็จะได้เป็นวิวนี้ที่นี่เขามีสองชั้นที่เราเรียกด้านล่างนี่คือมีชั้นบนอีกนิดนึงไปเดี๋ยวเราพาไปดูตอนนี้ใกล้ๆจุดล้างจานก่อนนะคะอยู่ข้างๆจุดที่เจ็ดนะคะวันนี้เรามีพิธีกรตัวน้อยมาด้วย
อ่า อ่าพาไปดูจุดล้างจาน เออ
ไป
ในจุดล้างจานนะครับ มีกล้องวงจรปิดนะเออพี่เลย
อ่าฮะ
ล้างจานก็
ตรงนี้ก็เป็นจุดล้างจานจุดทิ้งขยะนะคะมีสองซิงค์ล้างจานนะคะน้ำก็ค่อนข้างแรงนะคะมีถังขยะอยู่ด้านข้างนะส่วนถัดมา
น้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะมีทั้งหมดแปดห้อง แบ่งเป็นชายสี่หญิงสี่
อ่าฮะ
สำหรับวันวันเสาร์อาทิตย์นะแต่ถ้าว่าสำหรับวันปกติสำหรับวันปกติเนี่ยจะได้ห้องน้ำส่วนตัวเลยสมมติว่าคุณมา
อืม
คุณมาเป็นชาวแก๊งอย่างเงี้ยก็คือว่าสมมติ ผมมาแก๊งผมปุ๊บอาจจะได้เบอร์สี่ไปเลยก็คือล็อกกุญแจเลย
อือฮึ
ใช้ห้องใครห้องมัน
อันนี้ห้องน้ำต้องบอกก่อนนะคะว่าแยก หญิงชายใช่ไหม
ใช่
แยกหญิงชายแล้วก็เป็นสุขา บวกที่อาบน้ำนะคะ
ก็คือว่าทำเป็น แบ่งเป็นที่แห้งกับที่เปียกเดี๋ยวไปดู
อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำนะคะ
อันนี้ที่เขายังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ก็ถือว่าใช้ได้เอาให้แก้วดูผู้หญิงนะ
อ่ะ เปิดให้หน่อยค่ะ
อ๋อนี่เขาล็อก
โอเคมุกมุก
อันนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ได้ อ๋อ
นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ดูไหน
ชึบ แบ่งนะคะ น้ำแรงนะคะ น้ำแรงเป็นฝักบัวนะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่กั้นเป็นสายฉีดชำระนะคะ
ห้องน้ำสะอาด
นี่ อืม ห้องน้ำสะอาดนะคะ
อันนี้พี่ก็ยังไม่ทำความสะอาดก็คือใช้มาทั้งวันแล้ว อะไรประมาณนี้
ด้านหน้าก็จะมีกระจกกับซิงค์
เออกระจกกับที่ล้างหน้า
ล้างหน้านะคะ
อ่าเดี๋ยวไปดู
ไป
ต่อ
ต่อมาค่ะ ด้านหลังของห้องน้ำหญิงเนี่ยจะเป็นห้องน้ำชาย
เหมือนกัน แบ่งกันอย่างละสี่ห้อง
อันนี้อ่าไป
ห้องน้ำจะมีจุดเดียวนะคือตรงนี้
นี่นะคะ ห้องน้ำชาย
เหมือนกันกับห้องน้ำหญิงนั่นแหละเออ
เหมือนกันใช่ไหม
มีสี่ห้อง
โอเค
แล้วก็มีที่ล้างหน้าสองสองอัน
อืม
อ่าต่อไปเดี๋ยวไปดู นี่เดี๋ยวโซนข้างห้องน้ำเลยต่อเลย
อ่า เดี๋ยวถัดมาข้างบนนะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนตรงนี้กล้องเห็นไหม
ไปขึ้นไปดูข้างบน ไป ไป
อันนี้จะเป็นชั้นสองแล้วนะ
อ่าฮะ
อันนี้จะเป็นชั้นสองแล้ว อ่าเดี๋ยวถ่ายไปด้านหลังนะเอาที่เห็นด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นอันแรกเลย หนึ่งสองสาม
อือฮึ อ๋อ หนึ่งสองสามจะอยู่ด้านบน
แต่ว่ามี ใช่จะอยู่ติดกับบนห้องน้ำแต่มีพี่เขาอยู่ใครที่จะมาเป็นชาวแก๊งประมาณสามเต็นท์นี่ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านได้เลย
อือฮึ อ๋อไม่ได้พาเข้าไปนะ เพราะว่ามีคนกลางอยู่นะคะ
เออประมาณ
ต่อมาถัดจากหนึ่งสองสามแล้ว
แล้วก็เป็นห้าหก
อ๋อ อันนี้คือรวมห้าหกใช่ไหม
เออห้าห้าตรงนี้
อ่ะฮะห้า
สี่ที่เขาไม่มีห้าห้าอยู่ตรงนี้ห้าก็จะอยู่บนเนินนี่ข้างห้องน้ำเลย ตรงนี้ก็ร่มนะ
ตรงนี้คือห้าทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ห้าทั้งหมดเลยได้ได้พื้นที่ใหญ่เลย
โอ้ ห้าทั้งหมดพื้นที่กว้างมากเนาะ
ห้าติดกับหกที่นี่ค่ากางเต็นท์หัวละสองร้อยบาทนะครับ หัวละสองร้อยแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเข้าได้ แล้วก็ให้เช็คอินบ่ายสองเช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง
อ่ะฮะ อือฮะ
แต่ถ้าไม่มีคนกลาง เราอยากรีบมาก็
ถามที่เพจ
อ่าทักถามแอดมินเขาได้ พี่เขาดูแลดีอยู่
นะคะ อันนี้ห้าส่วนหก
หก
ก็จะ
ข้างบน
อยู่ข้างบนนะคะ อ่า เดี๋ยวบอกที่จอดรถนิดนึง
ก็จอด
ละกัน
ก็จอดได้เขาเรียกว่าอะไรจอดได้แบบ
ขนานคู่กับที่เรากางเต็นท์ได้เลยอ่ะเหมือน
เออไม่ต้องขนของไกลอ่ะ
อ่ะเหมือนสมมุติถ้าเกิดกางเต็นท์ตรงจุดนู้นใช่ไหมคะ เราก็สามารถกางเนี่ย เราสามารถจอดรถตรงลานปูนได้เลย ด้านบนก็เช่นกันนะคะ เนี่ยหนึ่งสองสามก็สามารถจอดรถคู่ขนานกันเลย
บ้านได้เลย บอกข้ออันนี้นิดนึงอะที่นี่มันใกล้กับมอเตอร์เวย์
อ่ะฮะ
ใครที่มาพักผ่อนก็เนี่ย มองเข้าไปข้างหลังเนี่ยเลยบ่อปลาไปอ่ะมันก็เป็นมอเตอร์เวย์สายเจ็ดแล้วกรุงเทพชลบุรี
อ่ะฮะ อืม
ตอนกลางคืนจะมีเสียงรถมันวิ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะมีเสียงรถบ้างเสียงแตรบ้าง
อือฮึ เอออาจจะมีเสียงรบกวนเสียงรถเล็กน้อยนะคะป่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูลาน
ต่อไป
ต่อไป ไปกันเลย ไปจิโน่เราขึ้นไหวไหมปึ๊บ ไป อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็นหก
หกนะคะ
อันนี้เป็นพื้นที่หก เนี่ยหกก็จอดรถตรงนี้ได้เลยนะขนของใกล้ๆเลย
ใช่
ปลั๊กไฟปลั๊กไฟก็อยู่ตรงนี้
หก นี่นะคะ ปลั๊กไฟ
ตอนเย็นตรงนี้แหละ
หก
หก แล้วก็
มาจีโน่มานี่แล้ว
นี่ป้ายหก
อ่ะฮะ
แล้วก็อันนี้ก็ เป็น หมู่บ้านของเรา ตรงนี้ลงเรามากันห้าเต็นท์นะ
ใช่
แต่ที่จริงตรงนี้เขาให้เป็น สิบหกเริ่มเลยนะเริ่มตั้งแต่
อ่ะ
เริ่มตั้งแต่ด้านหลังผมเลยนะสิบหก สิบหกถึงสิบเก้าคือตรงนี้
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
เก้า
แล้วก็สิบเก้าคือริมสุดนะ
ก็คือถ้ามาเขาเรียกว่าไม่ได้มาคณะเดียวกันก็คือสี่เต็นท์เนี่ยกำลังพอดีไม่แออัดกันมาก
อือฮึ
แต่ถ้ามาคณะเดียวกันเนี่ยมันก็กางติดกันก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราก็ลงไปห้าเต็นท์กันหนึ่งครับ ใช่ไหมตรงนี้เออก็
อือฮึ แล้วก็ขอบอกนิดนึงคือเรามาช่วงอากาศที่มันเย็นละกันไม่ถึงกับหนาว ลมแรงมากนะคะ
อันนี้ นี่เข้าหน้าหนาวนะ
อ่ะ
เออลมแรงมากแล้วที่เนี่ยตอนแรกอะลมจะไม่เท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่ตอนเย็นอะคือโอ้โห น้องๆภูทับเบิกเอาง่ายๆหรือว่าใครเคยไปเขายายเที่ยงอะจะรู้ว่าลมมันแรงมาก
ใช่ ลมแรงมากนะคะ
ต้องตอกสมอดีๆเลย
นอนสบาย ลมแรงนะคะขึงเต็นท์ดีๆ
หมดยัง
ก็อันนี้ก็คือทางเข้าเนาะจีโน่ไป
ตรงนู้นอีกนะ เออ ด้านหลังก็เห็นทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่ คาเฟ่ที่เขากำลังสร้าง
อ่าใคร ใครมาหลังจากนี้คือคาเฟ่อาจจะเสร็จแล้ว อาจจะได้แบบว่า ได้ได้มาเขาเรียกอะไร ดื่มด่ำธรรมชาติใกล้กรุงเทพนะคะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จเนาะ
อันนี้ก็เป็นคาเฟ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เขาก็น่าจะให้กางได้นะ เพราะเมื่อคืนผมขับรถออกไปซื้อของเห็นมีคนกางก็ลองทักถาม ทางเพจดูทางแอดมินดูว่าตรงข้างคาเฟ่เนี่ย
อืม
กางได้หรือเปล่า
ลงได้หรือเปล่าอันนี้ทักถามดูนะคะ
เออ
เพราะว่าตอนที่เรามาคือเราเห็นมีคนกลางอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเนี่ยวิวนี้เลย
ประมาณนี้ข้าง
ประมาณนี้
แต่ว่าเขายังก่อสร้างยังไม่เสร็จนี่กำลังก่อสร้างใหม่
อือฮึ
รอดูแล้วกันว่าจะว้าวขนาดไหน ประตูเขาก็มีปิดนะ น่าจะปิดกี่
อ๋อประตูทางเข้าใช่ไหม
เออ ปิดกี่ทุ่ม
อ่ะ เดี๋ยวเราชี้ให้ดูละกันอยู่ตรงนู้นนะคะ ประตูนี่คือปิดแบบ
ตอนกลางคืน
เขามีเวลาละกันกี่โมง
ก็มีคนดูแล
ทราบไหม
น่าจะประมาณสามสี่ทุ่มเนี่ย น่าจะปิดแล้ว
อืม ไปค่ะ เดี๋ยวเราตอนนี้คือเราเก็บของเกือบเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็จะมีถ่ายภาพบรรยากาศเมื่อวานมาให้อยู่ ตอนกลางวันตอนกินข้าวหรือว่า
อ๋อ
ตอนกางเต็นท์เออว่าเต็นท์เราลงประมาณตรงนี้กี่คนกี่คนกี่เต็นท์อ่ะเดี๋ยวมี
อืม ไป
ภาพขึ้นมาให้ดูอยู่อ่า ก็ที่นี่แล้วที่นี่ยังมีคนดูแลตลอดนะเนี่ยที่เขาก็ดูแลตลอดถือว่าในราคาสองร้อยก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ก็ อืม
เออก็ถือว่าโอเคอยู่ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
กดไลค์ยังไงคะจีโน่
กดไลค์ยังไงกดไลค์
กดไลค์เออกดไลค์
กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องหาแต่แนว
กดแชร์นะคะ
channel นะครับ เรามีการติดตามช่องทางการติดตามทั้งหมดสาม สามช่องทางนะครับ Facebook เอ้ย Facebook
อ่า
Fanpage Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube นะครับพิมพ์คำว่าหาแต่แนวภาษาไทย
อือฮึ
แล้วก็ channel ภาษาอังกฤษนะครับ สามารถเข้าไปติดตามผลงานเราได้ทั้งสามช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน ถ้าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดกัน การไปของเรานะ
อ่าฮะ
สำหรับวันนี้
ไปค่ะ
ลาไปก่อนนะครับผม